หน้ากากขาว
Big C ไทยแลนด์เมล5
บอกโหดๆมา
แคนห้างนี่ว่าแคนห้างนี่ว่าพี่ตาย
แคนห้างเดี๋ยวต้องไปช้อปปิ้งซะหน่อย
บิ๊กซีโลตัส
เอ้ย
ไปเหมือนคนอื่นเขาเราแอบดัง
แคนโลตัสแล้วเฮ้ยแคนโลตัสแล้วแบบว่า
แอบดังครับ
ชื่อตัวละครเนี่ยก็เอา ของในโลตัสที่
All right, let's move out.
มาม่าปลากระป๋องแฟบโอโม่เงี้ย
มีอะพี่ เออนั่นแหละพี่กำลังสวยแหละ
โอ้ ไปไหนดีวะเนี่ยงง แผนไหนดีกลางหนึ่งแล้วเห็นแวบๆ
โดนระเบิดผมด้วย
เปิดละพี่กุ้งเปิดละ
สวยงามที่ตั้งน้อย
บีคาเฟ่อ้าวเต่ายิง
วางเลยพี่กุ้งวางเลยครับวางเลย
เลือดเหลือ5เอง support นะ
อุ้ยหลัง เข้าหลังเข้า
Bomb has been planted.
หลังเอหลังเอช่วยเอหน่อย เอเข้าแล้ววางเอแล้ว หลังลูกเมื่อกี้พี่กุ้ง
ยิงผมทำไมอะครับ ผมนี่ตกใจแป๊บ
ผมเลือดเหลือ5ต้องถอยก่อน
<laughs>
ดีคาเฟ่
ไปช่วยอีกเยอะเมื่อกี้เนี้ย
All right, let's move out.
เมื่อกี้ไม่น่าจะเข้าเอลอะ
ใครยิงวะ
ยืมปืนเลยพี่นะมายืมปืนหน่อยนะ
โอ้ยในแอลว่ะโดนหลอยหลัง
นัด
ฮะ
ยืมปืนหน่อย
โทษทีพี่ช่วยไม่ทัน
ขอบใจ ขอบใจมากพี่พลาดเองอ่ะพี่วิ่งเร็วไปหน่อย
ลุมลุม
ลุ
ลุมยิง
ม ไอปลาเถื่อน
ว่าหลังว่าฐาน
ฐานก็วิ่งหนีสินะ
วางบีแล้ววางบีแล้ว ห้องไม้ห้องไม้
โอ้โห
ห้องไม้อ้วนบอมบอมบอมนัดขึ้นไปเลย
ให้ไปดูนะ
มันเอามีดไปฟันเขา
โอ้ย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 หลัง
หลังอ้วนกล่องสาม หลุมหลุมหลุม
ไปละ
ไปละ
พี่ เจ้า
เดี๋ยวแบบด้วยนัดอยู่หลุมอยู่
เอาเจ้า วางเอ
อ้าว
โอ้โหใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
แล้วว่าไปแล้วเลย วางเอแล้ว
Bomb has been planted.
เจ้าก่อน
เจ้า คิดตังค์ให้ลูกค้าก่อน
ฮัลโหล ลูกค้า
คุณลูกค้าครับคุณมาสั่ง
นี้ 180 บาทครับผม
ครับไหนครับลูกค้าคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แตกครับ
โอ้ยมันอยู่ไหนวะ
L
ขอบคุณที่อุดหนุนครับ
ใช่
อะ
วิ่งมาแล้วครับวิ่งมาแล้วครับ
มันอยู่ไหน
หมอบไว้ครับหมอบไว้หมอบไว้แก๊สมีไหมครับแก๊ส
มันวิ่งอ้อมไปไม่อยู่
เมื่อกี้หาเมื่อกี้มองไม่เห็นเหรอไม่
แก๊สมีไหมครับไม่มีครับแจ๋ว12วิ11วิครับหมอบไว้เรื่อยๆครับ
ไม่มีครับ
ขวามือขวามือเข้าแล้วเข้าแล้ว
บอกไว้บอกไว้มาแล้ว
มาแล้วครับหมอบไว้ครับหมอบไว้ครับ
ซ้ายมือซ้ายมือ
มันงงครับมันงงครับมันงงอยู่ครับ
ล้มล้ม ล้มไปแล้ว
ล้มทั้งยืนเลยเขาคิดตังค์เคาน์เตอร์นี่ก็ไม่รู้เรื่องเลย
คิดตังอยู่
All right, let's move out.
ไอ้ก็ว่า กระสุนแม่งน้อยว่ะ โอ้ดูมันโยนทิ้งปืนพี่ต่ายมันจะแลกปืนแล้วแม่งโยนปืนทิ้ง โคตรไก่
โอ้ยผมตาย L อีกแล้วครับ อยู่ L นู่นเลยหน้าห้องไม้มันอะ
นัดลองเอนะนัด
โอเคโอเคเดี๋ยวดักเอให้ โอ้ยขนลุก โอ้ยแม่งอยู่หลังอยู่ฐานเรา แม่งกำลังจามเลย
เข้ามาแล้วพี่กุ้ง
บีคาเฟ่2
ว่า
สวยอีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัว
มันเพิ่มเลือดมันเพิ่มเลือดปืนโผล่ปืนโผล่ สวย
สวย อยู่บี บีตายยังวะ
อ้วนเล่นมือซ้ายมือขวาวะอ้วน
บีตายบีตายหนึ่ง
อ๋อ
อ้วนเล่นมือซ้ายมือขวาวะ
อะไรนะ ผมเล่นได้ทุกที่ผมเล่นมือขวานี่ผมจะฝึกเล่นมือซ้ายไง
กูเล่นมือซ้ายตั้งนาน แต่มันเห็นทุกคนเป็นมือขวาหมดแล้วพี่ตาย อ้วนวางบีเลยพี่กุ้งอยู่ห้องไม้อะ
ยิงอยู่ไหนวะ เหมือนจะขึ้นมาห้องไม้อ่ะพุ่งวิ่งอยู่ข้างล่างอ่ะ นี่ไงกระไดกระไดไดหน้าเลย
โอ้โห โอ้ย
โอ้โหสาหัสแลกกันไปแลกกันไปหัวนั่นไงล่ะ
โอ้หัวแตก
โทษโทษโทษ
ได้ยินเสียงดูแว่วๆใกล้ๆไง
Okay, let's go.
ไม่เอาแล้วปืนนะนะกาก
ผม นี่บูเข้าไปตาย2รอบแล้ว ไม่บูแล้ว ไม่บูแล้วแต่วิ่งเข้าเอเฉยเลย
ครั้งหนึ่ง
Headshot.
เข้าเอไหมพี่
ทำอะไรนั่งทำอะไรหนู หน้าเออีกหนึ่งกดทีไฟ เขี่ยยิงผ่านควันไม่โดน
ผมหาไม่เจอผมได้
L แม่งหัวแตก
L1
ไปเลยผมกำลังให้ มือเข้าหลักเข้า
หลังระวังด้วย
ไม่บอกว่า
มาแล้ว
Bomb has been planted.
ตาย
กำลังออกไปเป็นพระเอกหน่อย
Double kill
All right, let's move out.
เข้าเอป่ะพี่
เปลี่ยนแผนบ้าง
เฮ้ยคาเฟ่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 สาหัสคาเฟ่สาหัสน้องฟิวอยู่คาเฟ่นี่
ลงแล้วลงมาห้องกลางแล้ว
สาหัสแล้วสาหัสแล้ว สองหน้าตาเลย นี่ไงยิงยิง
โอ้ยโอ้ยมึง
ใคร
เดี๋ยวข้างหลังแม่งโยนเลือด
เต่าน้อย
เรียบร้อยครับรออยู่นาน
ผมไม่เกือบจะตายพี่ตาย
เข้าปีเลย เข้าบีหมดเลย
อยู่ในเอตัวเดียว
โอเค
เออก็เข้าบี
ไปละวางวีละ
นี่จะตายพี่ตาย
<laughs>
มันโยนเลือดแล้วมันวิ่งออกมาไงพร้อมกับเลือดนับ
ผม ตายเลยพอมันเติมเลือดปุ๊บมันตาย
ได้เดินปุ๊บตายปั๊บ
Bomb has been planted.
เฮ้ย
เฮ้ยโดนระเบิดผมเอง
นะ เอออกมาแล้วนัดยิงขา เย้
ครับ
นัดกู
ขาหักเลย
เห็นเล่นอาร์คแล้วเดี๋ยว เปิดอาร์คนี่เล่น
All right, let's move out.
เลยพี่ อาร์คฟุ้งฟิง
โอ้โหแม่งโคตรน่ารำคาญอ่ะ ยิงศัตรูนี่โคตรได้เปรียบอ่ะจริงๆ
ไม่ใช่ เหมือนกับมันไม่ชินอ่ะพอยิงปุ๊บใช่ปั๊บเหมือนกับมันแบบแปลกๆเลยนะ โดนยิง
ห้องไม้สองตัววิ่งกัน
เฮ้ยเข้าแล้ว
พี่ตายหลังระวัง
พี่ พี่หลังพี่ตาย
วิ่งตามหลังพี่ไป
อ้าวมันเห็นผมว่ะ
บอกว่าหลังพี่ตายบอกพี่ตาย ไม่ใช่มันไปรอยหลังไง
ผมมองมันอยู่แหละแต่มันเห็นผมพอดีมั้ง โทษทีโทษที
AL
ระเบิดกุ้งอยู่ในบีอยู่บอมบี
โยกเข้าบอมเอไหม
ห้องกลางหนึ่งด้วย
นัดเข้าเอนัด
ตายแล้วบอมบีตายหนึ่ง
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวรอให้
กุ้งเราเพื่อนผมเข้าแล้ว
เต่าน้อยวันนี้ไม่ใช่เต่านินจาแล้วครับ
ไปเข้ากลาง
นี่ผอมเพรียว
สี่ไฟเอออก
จะหมุนทำเพื่อ
เจ็บหนักอ่ะในเอสองเอตัวเลย วางบีวางบี
วางบีวางบีมันอยู่หลังเอ
ดูกลางไว้นะดูกลางไว้ ไปแล้วหนึ่งอีกหนึ่งตัวระวัง
มาเข้าแล้วเข้า
ขึ้นห้องไม้ไปแล้วนะหนึ่งตัว
ว่าระวังอีกหนึ่งตัว
ตรงไหนนะไม้
ห้องไม้มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นไปแล้วสองตัวเลย
Bomb has been planted.
ตายตายตายอ้วนขึ้นมา
ขึ้นไปยังวะ
ตายแล้ว
ตัวเนี้ย วางกลางเลย
ระแวงทางบีไปด้วย บียาวอะ ระแวงไว้เยอะๆ
Red team win.
อืม พีชีพ
มันลงฆ่าตัวตาย
<laughs>